ฮะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ในวันที่ snow ลงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ดูที่หอนาฬิกาประมาณ 4-5 โมงเย็น ก็ snow วันนี้ลงตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ เป็นลักษณะของ snowstorm เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มท่วมประมาณ 2-3 นิ้วแล้ว ตื่นเต้นมาก เพราะว่า snow เนี่ยไม่ได้ตกมาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็แบบเปิดไฟ จัดแต่งคริสต์มาสเรียบร้อย มาเรียก็ขอถ่ายรูปนิดนึงก่อนที่ช่วงเวลานี้มันจะผ่านไปนะคะ อ๋อ เม็ดใหญ่มากเลย snow ลง นี่ก็คือวิ่งออกมาไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอะหนาวมาก ต้องเข้าข้างในแล้วเพราะว่าเริ่มหนาวมากแล้วนะคะวันนี้เงียบมาก เพราะว่าพอ snow ลงใช่ไหมรถก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าลื่นถนนลื่นมากเลย ตอนนี้เราอยู่ใน town ที่ชื่อนาเบิร์ดนะทุกคน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 5 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสงบไม่มีอะไรเคลื่อนไหวใดๆ snow ลงตั้งแต่บ่ายโมงค่ะวันนี้ ตอนแรกก็ตกเป็นฝนเม็ดเล็กๆก่อนหลังจากนั้นก็เป็น snow ที่เม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะพอเราก็ติดตามมัน เดี๋ยวจะให้ดูว่ารอบๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายจนถึงเรากลับบ้านเลยแล้วกัน ตอนนี้ดูรอบๆไปก่อน ตอนนี้นี่เขาทำการ คลีนถนนให้มันมีความแบบว่าไม่หนามากค่ะ ที่นี่เขาจะมีการป้องกันโดยที่เขาจะโรยเกลือไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ snow เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นลักษณะของ
เป็นน้ำแข็ง
ที่เป็น icing แล้วเวลาขับรถแล้วมันจะลื่นนะคะก็ช่วยได้บ้างแต่มันก็ยังคงเป็น icing อยู่แหละขับรถที่นี่ถ้าเกิดเป็นช่วง snow ก็ต้องระวังมากๆเลยค่ะ
อือฮึ
ก็เนาะช่วงนี้คนก็จะอยู่บ้านกัน แล้วก็ใกล้คริสต์มาสด้วยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วค่ะ จะมีการประดับประดาตกแต่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นคริสต์มาสแล้ว เมื่อกี้คุยกับคุณลุงตรงนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาเด็กๆอ่ะคือมันท่วมตัวเขาเลยอะไรแบบนี้ นี่ไม่เขาบอกว่าไม่ตกหนักแบบนี้มา5 ปีละถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่ามันตกใกล้ช่วงคริสต์มาสด้วย
อือฮึ
ถึงจะหนาวแต่ก็แบบ น่ารักอ่ะจะกลายเป็นเมืองที่น่ารักขึ้นไปอีก อันนี้เป็นรถกวาดหิมะค่ะ เขาจะไปตามในเส้นทางแบบสาธารณะใหญ่ๆ พรุ่งนี้เราต้องไปรับการ์ดคริสต์มาสใช่ไหม <laughs> ว้าว
สองสาม
Ready? ว้าว
นิสัยไม่ดี พอแล้ว
ทางเดินที่จะเข้าอพาร์ตเมนต์ของเราทั้งสองคนนะคะ ใกล้ถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว ใจดีมากเลย เกลี่ยทางเดินให้เราไม่ถึงความหนาของ snow ไหม ไม่งั้นอ่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าแบบทางเดินมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะ ตอนเนี้ยที่ตกมามันเป็นเม็ดฝนที่แข็ง แต่ไม่เจ็บนะ เป็นเม็ดเล็กๆ คล้ายๆเกล็ดอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ snow มันค้าง อยู่บนต้นไม้ที่จำพวกสนน่ะที่ใบมันยังไม่ร่วง พอพรุ่งนี้ตอนเช้าอะค่ะ เราก็จะ พอสว่างขึ้นเนาะ
มันก็จะสวยมาก
มันก็จะใช่มันก็แบบ ขาวโพลนทั้งบนหลังคาบนใบไม้ รถ ข้างทางก่อนที่ snow มันจะเริ่มละลายไป Such a good and cold moment มาใกล้ๆมาดูนี้ดิ ดูนะ ทุกคนดู
ไม่ใช่ เป็นเจน อยาก
แข็ง
ให้อะไรเย็น เสียบลง
เสียบลง
แล้วก็รอทิ้งไว้
ลงไปเลยหนึ่งสองสามเฮ้ยจ้า
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And
Snow Angel เป็น Angel นะคะวันนี้
แต่ขอดู
ดูขนาดของ Angel
เยี่ย
ใหญ่จังวะ
เจ็บ เจ็บเลย
ไม่เจ็บแน่นะ
ไม่เจ็บ
หนึ่งสอง
แต่เวลาเธอทำไม่ได้อ่ะ
มาม่าร้อนๆในวันที่หิมะตก อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
เพราะแปรงฟันแล้ว
อ๋อแปรงฟันแล้วด้วย น้องเฟิร์น
อื ม
จะเหลือไว้พี่เจมบ้างไหม
ไม่
โอ้โห ไม่เหลือลูกชิ้นให้กูเลย
อือฮึ
ไม่รู้ข้างนอกเป็นยังไงค่ะ หาอะไรอ่ะ
อืม
หนาวะ
อุ๊ย น้ำแข็ง ไปทางนู้น
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
กำลังจะเดินไปรับการ์ดคริสต์มาสนะคะ
เดินประมาณ 25-30 นาทีอ่ะ ก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็จะถ่ายระหว่างทางเหมือนเดิม แล้วก็หาเส้นทางเดินใหม่
อือฮึ
พยายาม อยากไปตรงสวนที่มันเป็นแบบต้นสนเยอะๆ เพราะแบบมันสวยไง เวลาหิมะเพิ่งตกใหม่ๆ ตรงนู้นเขาเกลี่ยสโนว์มาให้รวมกันนะคะ เพราะเป็นที่จอดรถ แต่คนจะเข้ามาจอดซื้อของไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังรอข้ามถนน ใส่ถุงมือก่อนเนาะ
ใส่ไม่ได้หยิบไม่ได้
Need someone help ชุดเธอนี่มันตัดกับแสงแดดจริงๆเลย
ไปยังไงนี่
ไปตรงเดินตรงถนนไม่ได้ เดินเข้าไปข้างในนั่นแหละ รถมา
เอาตรงนี้เป็นตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเรารถคันนี้ไป โหดูข้างใน ป่า Frozen ชัด
พอ snow มันเริ่มละลายอะค่ะ มันก็จะผสมกับดินน้ำบนถนนอะไรด้วย มันก็จะเริ่มดำขึ้น ครั้งแรกอะค่ะ เรายังไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็น snow แบบเปียกอะพอมันลงถึงพื้นถนนใช่ไหมคะ มันก็หายวับไปเลย แต่ครั้งนี้คือเป็นพายุ snow เดี๋ยวเราเข้าซอยกัน ทีนี้พอมันลงช่วงแรกอะลงถนนมันก็หายใช่ไหมแต่มันลักษณะของ dry snow มากขึ้น พอลงเยอะๆมันก็เลยกองเยอะๆแบบนี้
มันปุยนุ่นมากเลยเด็ก อุ้ยอุ้ย
ถึงแล้วค่ะ Staples เข้าไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเนาะเราก็ยังไม่คุ้นเคยกับการส่งการ์ดแบบ old fashion พอได้ผ่านแต่ละเทศกาลมาไม่ว่าจะเป็น Thanksgiving ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ แล้วเราเห็นการส่งการ์ดของที่เนี่ยค่ะ
อือฮึ
แล้วเราคิดว่าโหมันโคตรอบอุ่น
feel อบอุ่นมากแต่ละครอบครัวที่แบบเป็นเพื่อนเป็นญาติกันอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้กันซึ่งมันแบบว่า
เป็นเพื่อนใช่
อบอุ่นมากๆเลยแล้วก็เลยปีนี้ว่าจะทำเป็นปีแรกที่จะส่งให้เพื่อน
มัน warm heart อะของเราด้วยแล้วของเพื่อนด้วยนะคะ
ๆอือฮึ อือฮึ
ก็เดี๋ยวยังไงเราจะส่งไปหาพวกคุณด้วยกัน
ถ้าเราอยากจะทำ Christmas card เนี่ยเราก็เลือก company ที่เกี่ยวกับปริ้นอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่น FedEx หรือว่า Staples นะคะเขาก็จะให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา แล้วก็เราก็เลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็เช็คราคา แล้วก็เลือกรูปภาพของเราเข้าไปใส่ในกรอบที่เขาให้ใส่ เราก็กดส่งแล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็เลือกที่จะ pick up
หรือว่า Delivery
หรือว่า Delivery แล้วก็ pick up ในที่ที่ใกล้บ้านเรา
ตอนนี้เราได้ Christmas card มาแล้วค่ะ มารับก็ง่ายนิดเดียว เขาก็ให้เราเช็คชื่อนามสกุล แล้วก็รูปภาพ แล้วเราโอเคกับงานที่เขาทำให้ไหม ถ้าโอเคก็รับไปได้เลย อันนี้เป็นรถส่งไปรษณีย์ของเขา จะเป็นลักษณะรถกระป๋อง ทีเนี้ยเวลาขับจะลำบากนะ คว่ำง่ายมาก เขาก็เลยใส่โซ่ไว้ตรงล้อนะคะ ถ้าสังเกตเมื่อกี้ที่เจนถ่ายไปจะเห็นโซ่ตรงล้อเขา ซึ่งเอาไว้จิกหิมะ
อ๋อ
ห้ามปะ กลายเป็นรถน้ำแข็งใสกันไปหมดเลยนะคะ นี่ใช้มือปะ มือนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม กำลังจะส่งโปสการ์ดไปไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ที่นี่เนาะแปะสแตมป์ส่งไปนอกประเทศเนี่ย ก็จะใช้สแตมป์เป็น global poinsettia นะ ตกอยู่ที่ประมาณ ดอลลาร์20 เซนต์ค่ะ ก็ประมาณเกือบ60 บาทเนาะ แล้วก็ถ้าส่งในประเทศก็จะใช้ forever stamp ตกอยู่ 55 เซนต์นะคะ ที่จริงถ้าใครซื้อสแตมป์เอาไว้ที่บ้านนี่ก็คือแปะแล้วก็หย่อนตู้ไปรษณีย์ที่หน้าบ้านแล้วก็ส่งได้เลย แต่ที่นี่เราไม่ได้ซื้อเอาไว้ มันกำลังจะหย่อนการ์ดไปให้เพื่อนๆนะคะ คริสต์มาสการ์ด
แล้วก็หย่อนลงไปเลยค่ะ
เย้เรียบร้อยเสร็จแล้วพรุ่งนี้เรามาใส่ต่อโปสการ์ดที่เหลือ ไปข้างในกันเถอะ ว้าว look at this เป็นทุ่งหิมะขาวโพลนมากเลย
หนึ่งสองเอาละ